สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อาจจะไม่ได้มาแบบสนุกสนานนิดนึง เพราะวันนี้ผมมีเรื่องจะบอกทุกคนนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยคือวันเสาร์ที่เจ็ดนะครับ จะบอกว่าผมเนี่ยจะเปิดเทอมวันที่สิบ สิบ เดือนพฤษภานี้แล้วนะครับ ก็คือวันอังคาร วันอังคารที่จะถึงนี่แหละ ก็ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมหมดไฟอ่ะ ใช่ แบบคือในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ทำอะไรหลายอย่างมากเลย ทำ YouTube อ่า ซ้อมดนตรีกับเพื่อนนะครับ ไปเรียนพิเศษ แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำเพลง cover นะครับ อัดเป็นแบบอัด เอ็ม วี เลยนะ ก็รู้สึกว่าพอทำไปเยอะๆเนี่ย มันรู้สึกเหมือนมันไม่ได้พักผ่อนในช่วงปิดเทอมอะแล้วพอมาในช่วงอาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับที่ลงคลิปอะไรนะ อ่า ใช้ชีวิตตามเพื่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นั่นแหละคลิปนั้น พอลงไปเนี่ยรู้สึกว่าเออ คลิปเนี่ยพอมันมีคุณภาพแล้วคลิปต่อไปเนี่ย ผมไม่อยากให้มันมีคุณภาพเท่าเดิมหรือมากกว่านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยช่องเรามันก็เดินทางมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าซับแล้ว หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ไม่รู้นะ ณ ปัจจุบัน ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แต่ว่าพอเหมือนคนติดตามเริ่มเยอะขึ้นเนี่ย ผมเริ่มกดดันตัวเอง แล้วทีเนี้ยผมได้อัดคลิปดองไว้แล้วแหละประมาณคลิปหนึ่ง สองคลิปนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าคลิปเนี่ยผมตอนที่ผมเอามาตัดนะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สนุกอะทุกคนเข้าเข้าใจฟีลป่ะ แบบผมรู้สึกว่ามันยังไม่สนุกมากพอที่จะทำให้คนดูดูแล้วสนุกอะเข้าเข้าใจใช่ไหม ผมก็เลยทำการลบฟุตเทจนั้นทิ้งนะครับ แล้วก็ได้มาอัดคลิปใหม่ก็หวังว่าน่าจะคิดว่าน่าจะได้ลงพรุ่งนี้นะ คิดว่าน่าจะได้ลงพรุ่งนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังตัดต่ออยู่กำลังเล่นเร่งตัดต่อให้เสร็จนะครับ แต่ที่จะบอกคือช่วงนี้เนี่ย ผมรู้สึกหมดไฟจริงๆนะเว้ย มันเป็นแบบว่าเหมือนแบบพอทำคลิปไปเยอะๆอย่างเงี้ย คือเวลาคิดคอนเทนต์อ่ะ มันจะมาแบบเป็นช่วงๆครับ แบบบางช่วงที่มาแม่งก็แบบปุ๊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 บไอเดียมาเต็มเลย แต่ตอนเนี้ยผมคิดไม่ออกครับ คิดไม่ออกแบบ คิดไม่ออกอ่ะ ผม ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำคลิปอะไรอ่ะ คือคิดไม่ออกแบบไม่ออกจริงๆเลย ก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปน่าจะหนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วมั้ง จริงๆผมอยากรักษามาตรฐานคือลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจทำเป็นงานหลักแต่ว่าอยากทำเป็นแบบงานอดิเรกแต่ว่าคือแต่ผมก็พยายามเหมือนฝึก skill ไปด้วยในตัวนะครับ ก็เลย อยากจะลงคลิปอาทิตย์ละหนึ่งคลิปให้ทุกคนดูจริงๆ แต่ว่าคือช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้อะเหมือนแบบมันไม่ได้มันพัก ไม่ไม่รู้ดิ อธิบายไม่ถูกอะแต่ว่า ไม่เหมือนหมดไฟอะผมก็พยายามแบบนอนดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก่อนเปิดเทอมนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเทอมเนี่ยมันจะว่างน้อยลงแหละ แต่ว่าถ้าเปิดเทอมเนี่ยผมว่าผมน่าจะคิดคอนเทนต์ได้เยอะกว่านะ เพราะว่าได้ไปเจอเพื่อนได้ไปเจอคนอะไรเยอะแยะมากมาย คือตอนเนี้ย ผมปิดเทอมมาสอง สองเดือนกว่าแล้วอะแล้วแบบ แบบตื่นเช้าซ้อมทุกวันนะครับ พอซ้อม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 ปุ๊บทำงานเหมือนทำงานตลอดเลย เพราะว่า นั่นแหละผมเหมือนผมหาอะไรทำอะนั่นแหละมันก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่พอทำอะไรไปมากๆเนี่ย คือมันก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าพอทำไปเยอะๆเนี่ย มันรู้สึกเหนื่อยอะมันเหมือนไม่ได้พักนะครับ ก็เลยลองพักดูตอนนี้ก็หาดูซีรีส์ไปจบไปสองเรื่องแล้วเนี่ย ก็ ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยแต่ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกคือตอนนี้เนี่ย มันเหลือคลิปดองอยู่คลิปหนึ่ง ก็คือที่ทุกคนจะได้ดูพรุ่งนี้นะครับ ก็ แต่ต่อจากนี้เนี่ยผม ขอสัญญาว่าจะพยายามนะ ลงให้ได้ทุกอาทิตย์ ใช่ เพราะว่า นั่นแหละ ผม มันพูดยากอะแต่ว่าถ้าเปิดเทอมมาเนี่ย คอนเทนต์ที่จะทำได้นะมันน่าจะมีเยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าได้ไปเจอเพื่อนได้มีเอ่อเล่นกับเพื่อนอาจจะมีคอนเทนต์ที่ไปโรงเรียนบ้างทำอะไรในโรงเรียนบ้างนะครับ ก็ รอติดตามดูแล้วกันแต่ผมคิดว่าน่าจะมีคอนเทนต์อะไรมากกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกเลย คิดแบบ ไม่ออกสักอย่างสักคอนเทนต์เดียวแบบ ตื้อเลย นั่นแหละ ก็ที่จะมาบอกวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ คือ จริงๆถามว่าผมต้องอัดคลิป อัดคลิปนี้ไหม ที่มาบอกว่าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆผมไม่ต้องทำก็ได้นะเว้ยแต่ผมรู้สึกว่า คือช่องผมอ่ะมันเป็นช่องเล็กๆแต่ผมรู้สึกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซับนี่มัน เยอะมากนะสำหรับผมอ่ะ เพราะการที่ ผมจะทำให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซับนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน แล้วลงแค่แบบอาทิตย์ละคลิปหรือสองอาทิตย์คลิปอย่างเงี้ยโหผมถือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ซับช่องเราโตไวมากนะ ยังไม่แบบยังไม่ยังไม่ถึงหนึ่งปีอะ ถึงแล้ววะแป๊บนึงเช็คก่อนโหหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซับมานะปัจจุบัน สุดยอด ถือว่าช่องเราเนี่ยโตไวเหมือนกันนะครับทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซับเลย ว้า นี่ ผมทำคลิปไป สิบเอ็ด เดือน มีคนดูมา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า sub เอ้ย มีคนมาติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า sub อืม เยอะนะ เยอะเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า sub โหเยอะ ก็จริงๆผมไม่ต้องอัดคลิปนี้ก็ได้หรอก แต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่ผมหายไปแบบอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่ ก็เลยไม่รู้เดเหมือนรู้สึกแอบรู้สึกผิดอยู่นิดๆนะ ก็เลยมาคลิปนี้บอกทุกคนละกันว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ ผมยังอยู่ แค่ช่วงนี้หมดไฟเฉยๆ แต่สัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปให้สนุกเหมือนเดิมแน่นอนครับ โอเค ไว้ติดตามเราชมคลิปพรุ่งนี้แล้วกันว่าจะเป็นคลิปอะไร บอกเลยว่าน่าจะสนุกนะ ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกแหละ เพราะตอนตัดก็สนุกนะฮะ ก็อีกเรื่องนึงที่จะบอกก็คือ จริงๆอ่ะผมอ่ะเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีถูกไหม ชอบแบบ K-ป๊อป ชอบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ ถ้าผม ผมเนี่ย ผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดู คือผมอ่ะ อ่ะ กูให้ดูเลยแล้วกัน นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นปะ เนี่ย ผมซื้อมาใหม่เยอะมากเลยทุกคนเห็นไหม เนี่ย เนี่ย ที่มาเติมในชั้นเนี่ย เห็นนะ นั่นแหละครับ จริงๆเนี่ยผมอะซื้อแบบพวกอัลบั้ม พวก โอ เอส แบบ โอ เอส ที แบบที่เป็นอัลบั้มของซีรีส์มาเยอะมากนะ ก็จริงๆอะผมอะได้อัดคลิปไปแล้ว มันไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าอีกนะฮะ แต่ว่าชั้นมันวางไม่พอ แต่ประเด็นคือผมมาซื้อมาเยอะ แต่ว่าผมอัดคลิปไปแล้วด้วยนะ อัดคลิปไปแล้วด้วย แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมจะเอาคลิปที่ผมมารีวิวน่ะ คือผมมีความสุขเว้ย ผมชอบ ชอบอะไรแบบนี้มาก คือผมมีความสุข แต่คิดในอีกมุมนึง ผมลองตอนที่ผมนั่งกำลังนั่งตัดคลิปอยู่อะ ผมรู้สึกว่าถ้าผมรู้สึกสนุกคนเดียว แล้วทุกคนที่ดูคลิปอะ ถ้าไม่อินอะ มันจะไม่สนุกทุกคน get feel ป่ะ มันจะเป็นแบบว่า สมมติ อ่ะ สมมติคนดูไม่ได้อินนะ แต่ผมอิน แล้วผมถ่ายคลิปมา โอ้โห โอ้โห ตื่นตาตื่นใจว่าผมชอบไง แต่ถ้าคนดูไม่ได้ชอบบอก มันจะรู้สึกแบบ อะไรอะ ตื่นเต้นอะไรอะ เข้าใจ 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 feel ใช่ไหม นั่นแหละ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมจะไม่ทำคลิปรีวิวอัลบั้มอีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะซื้อนะ แต่ผมจะไม่ทำคลิปรีวิว แต่ถ้าใครอยากให้ทำก็ ก็บอกได้ เดี๋ยวจะทำให้ แต่ว่าผมจะไม่ทำคลิปอัลบั้มเหมือนรีวิวอัลบั้มเหมือนช่วงแรกแล้ว คือช่วงแรกเนี่ย คือผมซื้อมา ผมก็อยากรีวิวไง แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอช่องเราเริ่มโตเนี่ย คอนเทนต์มันต้องพัฒนา แล้วผมรู้สึกว่าการรีวิวเนี่ยมันก็เป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่ง แล้วผมเสียตังค์ซื้อไง คือมันสามารถทำคอนเทนต์ได้ แต่ผมรู้สึกว่าคนที่เขาไม่อินน่ะ มันจะไม่สนุก เข้าใจป่ะ คือคนดูที่ดูช่องผมเนี่ย คือ มี มีส่วนหนึ่งที่อาจจะอิน ส่วนหนึ่งที่อาจจะแบบไม่เข้าใจอาจจะไม่ชอบหรือแบบว่าไม่ได้ติดตามมันก็จะแบบมันก็จะไม่อินอ่ะเข้าใจไหมคือผมไม่อยากทำคลิปที่ไม่สนุกออกมาผมก็เลยตัดสินใจที่ลบ footage ประมาณสี่คลิปอะที่ผมอัดคลิปรีวิวสี่คลิปนะทุกคน สี่คลิปผมอัดไปแล้วแต่ว่า ผมมานั่งเช็ค footage ดูผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกสำหรับบางคนแต่สำหรับผมผมสนุกใช่ นั่นแหละก็เลยตัดสินใจว่าไม่ลงดีกว่า ก็เลยทำให้ไม่มีคลิป แทบไม่มีคลิปลงเลย นะก็เลยเหมือนแบบตอนนี้งานอาทิตย์ทบอาทิตย์มากอะเพราะจริงๆผมจะดองคลิปไว้แบบเป็นเดือนอะแล้วผมก็ค่อยๆทยอยตัดนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือคลิปไม่มีเลยไม่มี footage เหลือเลยนะฮะเหลือแค่ฟุตเดียวที่จะได้ลงอาทิตย์หน้า ไม่ใช่อาทิตย์หน้าสิอาทิตย์ได้ลงพรุ่งนี้เนี่ย ใช่ ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยครับทุกคนอยากมาบอกแค่นี้แหละก็อย่าเพิ่งไปไหนนะผมยังอยู่แต่ว่าช่วงนี้แค่หมดไฟเฉยๆแต่ว่าสัญญาว่าจะกลับมาแน่นอนครับ โอเค ไว้เจอกัน วันที่คุณว่างและผมว่างครับ แล้วก็เราติดตามคลิปพรุ่งนี้แหละบ๊ายบาย